ค่ะ วันนี้เราก็จะมาคุยกันเรื่องของต้นชะเอมเนาะ ซึ่งเป็นไม้ตัวหนึ่งที่สร้างความปวดหัวให้เป็นอย่างมากนะคะ ด้วยความที่ เขามีหลายชนิด แล้วก็มีหลายชื่อ นะคะ ถ้าในเมืองไทยอ่ะ เราขอแบ่งออกเป็น3ชนิด นะคะ ต้นที่เห็นอยู่เนี่ยจะเป็นชะเอมชนิดที่จะมีการพบเห็นกันน้อยที่สุด นะคะ ค้นข้อมูลเจอยากที่สุด ต้นเนี้ยเรียกว่าต้นชะเอมเหนือ แล้วก็โดยส่วนตัวคิดว่าต้นนี้คือต้นที่เรียกว่าอ้อยสามสวน เพราะว่าเราเรียกอ้อยสามสวนกับทุกต้นเลย นะคะ แต่ถ้าถามโดยส่วนตัวเราจะเรียกต้นนี้อ้อยสามสวนไม่รู้ล่ะ ถูกผิดก็ค่อยไปค้นมาแย้งกันเอาเนาะ ลักษณะนะคะ มีการบรรยายเอาไว้ว่าเป็นไม้เลื้อยใบประกอบแบบขนนกปลายขี้ แบบขนนกปลายขี้ก็คือเขาจะใบออกเป็นช่อลักษณะแบบนี้ค่ะ ปลายขี้ก็คือมีใบหนึ่ง ที่เดี่ยว แล้วก็ใบถัดไปจะคู่สลับคู่สลับแบบนี้นะคะ จริงๆมันคู่ตรงกันข้ามนะ ดูสิ คู่ตรงกันข้ามหรือคู่สลับ อันนี้คู่ตรงกันข้าม ดอกช่อแบบช่อแยกแขนง กลีบดอกรูปดอกถั่ว สีขาวถึงขาวแกมม่วงอ่อน ผลเป็นฝักแห้งแตก อยากจะบอกว่าไม้ตัวนี้มีการ พูดถึง น้อยมากนะคะ แต่จริงๆมีการ ใช้กันพอสมควรทีเดียวแหละ สรรพคุณระบุเอาไว้ว่าเถาแก้สันนิบาต แก้ไข้ดับพิษร้อน แก้ไข้ในเด็ก คือต้นนี้นะคะ ถ้าลองชิมใบอ่ะ มันจะมีรสหวานติดปลายลิ้นนิดๆ แล้วก็ มีกลิ่นหอมอ่อนๆอยู่ในคอนะคะ ใช้ใบได้ในความรู้สึกของตัวเองนะคะ ใช้ใบได้ ใช้ ต้นได้ ใช้รากได้ คือเราก็เดินป่ากับหมอพื้นบ้าน อยู่บ้างนะคะ ก็เห็นบางท่าน นะคะ เรียกต้นเนี้ย ว่าต้นอ้อยสามสวน บางท่านเรียกว่าชะเอมเทศ แต่ชะเอมเทศจริงๆแล้วเนี่ย หมายถึงชะเอมที่มาจากต่างประเทศหรือประเทศอื่น นะคะ ชะเอมที่หวานที่สุดจะเป็นชะเอมที่มาจากประเทศ สเปน รองลงมาก็ประเทศรัสเซีย แต่ชะเอมที่เราใช้กันมากที่สุดชะเอมเทศที่เราใช้กันมากที่สุดนะตอนนี้ เป็นชะเอมเทศที่มาจากประเทศจีน แล้วบอกตรงๆว่ายังไม่เคยเห็นต้นพันธุ์ในไทยเลย แต่มีการระบุว่ามีการปลูกที่ชัยภูมิ แล้วก็อีกบางจังหวัดของทางภาคอีสาน คิดว่าน่าจะเป็นการปลูกจาก สถานศึกษาที่อาจจะไปดิวกับทางประเทศจีนขอสายพันธุ์มาโดยตรง แล้วก็ เป็นการปลูกในแปลงสาธิตเพื่อการศึกษา เพราะยังไม่เคยเห็นมีการปลูกแพร่หลายในเชิงพาณิชย์เลยนะคะ เพราะฉะนั้นอย่ามาถามหาชะเอมเทศ แท้ๆกับเรานะคะ หรือชะเอมเทศที่เป็นสายพันธุ์ที่ตรงกับที่เป็นเครื่องยาที่ใช้ในร้านขายยาไทยและยาจีน ถ้าภาษาจีนจะเรียกชะเอมเทศว่าต้นกำเช่านะคะ ออกเสียงว่าอะไรกำเช่า ค่ะ เราอาจจะคุ้นเคยได้ยินบ่อยๆนั่นแหละ คือชะเอมนะคะ ซึ่งเขาจะเอาไว้บำรุงปอด แล้วก็เอาไว้เสริมฤทธิ์ยา เพราะความหวานเนี่ยมันจะซึมซาบไปตามเนื้อ คือช่วยนำพาสารสำคัญหรือสมุนไพรตัวอื่น ให้ซึมผ่าน เซลล์ต่างๆได้ดีขึ้นนั่นเองนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วหมอยาพื้นบ้านภาคอีสานก็แล้วแต่ภาคเหนือก็แล้วแต่หรือแม้กระทั่งภาคใต้ก็แล้วแต่ที่เข้าไม่ถึงเครื่องยาตัวนี้คือชะเอมเทศน่ะ เขาก็จะมีสมุนไพรที่ให้รสหวานตัวอื่นแทนนะคะ อันนี้ชื่อมันบอกว่าชะเอมเหนือแสดงว่าส่วนใหญ่น่าจะมีการใช้มากทางภาคเหนือนะคะ แต่ภาคอีสานเองเราก็เห็น นะคะจะถือว่าถ้าในชะเอม3สายพันธุ์ที่มีขึ้นในเมืองไทย ตัวนี้น่าจะเป็นที่รู้จักกันน้อยที่สุดแล้วล่ะ แต่ถ้าใครอยากเก็บสะสมสายพันธุ์ไม้ก็ตัวนี้น่าสนใจเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะพูดถึงอีก2สายพันธุ์กัน ว่าเป็นชะเอมในแบบไหนบ้างนะคะ เพื่อที่เราจะได้มีหมุดหมายในการที่จะ เรียกชะเอมให้มันถูกต้นถูกตัวนะคะ ค่ะวันนี้พามาดูชะเอมอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่มีระบุไว้ในหนังสือไม้เทศเมืองไทยนะคะ ระบุเอาไว้ในชื่อว่า ต้นชะเอมไทยนะคะ เขาบรรยายเอาไว้ว่าชะเอมไทยเป็นไม้เถา ยืนต้นขนาดกลางเพิ่งเคยได้ยินคำว่าไม้เถาด้วยแล้วก็ยืนต้นด้วย ใบเล็กละเอียดเป็นฝอยคล้ายพวกส้มป่อย คือตัวนี้ถ้าจะแยกกันนี่ก็ลองชิมดูก็ได้นะคะ เขาจะเหมือนส้มป่อยเดะเลย แต่ว่าใบส้มป่อยก็จะมีรสเปรี้ยว ส่วนอันนี้ ต้นนี้จะมีรส ฝาดๆนะคะ จืดๆหรือเปล่า ชิมนานละจำไม่ได้ แต่ไม่เปรี้ยวแน่นอน ค่ะ ใบเล็กละเอียดเป็นฝอยคล้ายพวกส้มป่อย ตันหยงหรือกระถิน มีฝักที่คล้ายคลึงกัน ดอกเล็กฟูเป็นช่อสีขาว มีหนามตามกิ่งก้าน ไม่ทราบว่าจะเห็นหรือเปล่านี่นะคะ มีหนามตามกิ่งก้านและลำต้น ดอกมีกลิ่นหอม เคยพบขึ้นตามพื้นที่ราบเชิงเขา ตำบลบ้านอ่าง จังหวัดจันทบุรี เข้าใจว่าคงมีอีกมากในจังหวัดนี้ คือจะเห็นเป็นพืชประจำถิ่นที่ขึ้นอยู่หลายจังหวัดมากนะคะ ทางอีสานก็มี เคยเจอในหลายๆป่า ประโยชน์ทางยาตามสรรพคุณยาโบราณกล่าวว่า ใบใช้ขับโลหิตระดู ดอกช่วยย่อยอาหาร ทำให้เสมหะงวดเข้า แก้ดีและโลหิต เนื้อไม้แก้โรคในคอ แก้ลม แก้เลือดออกตามไรฟัน แก้ดีและโลหิต เนื้อไม้แก้โรคในคอ บำรุงธาตุและกำลัง บำรุงกล้ามเนื้อให้เจริญ ขับเสมหะ แก้น้ำลายเหนียวนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครอาการที่แบบมีเสมหะแล้วก็น้ำลายเหนียวพันคอ ขากออกยากไอออกยาก เขาจะใช้เนื้อไม้ของต้นนี้นะคะ ปรุงเข้าตำรับยาหรืออาจจะใช้เดี่ยวๆก็ได้ แพทย์ตามชนบทใช้กันแต่รากเท่านั้น รากมีรสหวานคล้ายชะเอม คือชะเอมที่เห็นตามร้านขายยาทั่วไปหรืออยู่ในเครื่องยาส่วนใหญ่ จะเป็นชะเอมที่สั่งมาจากเมืองจีนนะคะ จริงๆแล้วชะเอมมีในหลายประเทศมาก ชะเอมที่ดีที่สุดมาจากประเทศสเปนนะคะ แล้วก็มีชะเอมที่มาจากประเทศรัสเซีย แต่ที่เราใช้เข้าเครื่องยาทั้งหมดส่วนใหญ่แล้วเป็นชะเอมที่มาจากประเทศจีนที่เราจะคุ้นเคยกันดีในวงการเครื่องสำอางที่เรียกว่าลิโคลิตนะคะ ก็คือรากของชะเอมที่ใช้ช่วยทำให้ใบหน้าผิวหน้าขาวขึ้น ช่วยให้ผิวขาวอะค่ะลิโคลิกนั่นแหละค่ะ แต่แพทย์แผนไทยเราอะบางทีถ้าไม่ได้ซื้อเครื่องยาจากร้านขายยา เราก็จะใช้รากของต้นชะเอมไทย หรือชะเอมป่าต้นนี้แหละ เอาไปเข้าตำรับยาแทนชะเอมเทศหรือชะเอมจีนนะคะ ชื่อที่เรียกกันในประเทศไทยเรียกชะเอม ชะเอมไทย ส้มปล่อยหวาน กอก ออกเสียงว่า กอกกัน อ้อยช้าง เซเบียสกาซา นี่ทางตรัง อ้อยช้างนี่จริงๆใช้เรียกพืชอีกตัวหนึ่งนะคะ เราไม่ค่อยเห็นใครเรียกอ้อยช้างหรอก แล้วก็บางคนเรียกต้นนี้ว่าอ้อยสามสวน หรือบางคนก็เรียกอีกต้นหนึ่ง ไอ้ที่ลูกหวานว่าอ้อยสามสวน แล้วก็มีอีกต้นหนึ่งที่เรียกว่าอ้อยสามสวน เพราะฉะนั้นใครเรียกว่าอ้อยสามสวนมันเรียกทุกต้นนะคะ งงมาก เพราะฉะนั้นถ้าจะเรียกต้นนี้เอาสองชื่อแล้วกันเนาะ ชะเอมป่ากับชะเอมไทย แล้วก็ระบุด้วยว่าต้นที่ใบคล้ายใบส้มปล่อยจบนะคะ ก็คือต้นนี้ ถ้าจะปลูกเพื่อใช้ทำเครื่องยา ปลูกใช้เพื่อเป็นสวนสมุนไพรเพื่อการเรียนรู้ แนะนำต้นนี้นะคะ ต้นชะเอมไทยหรือชะเอมป่า ก็โอเคค่ะ ลักษณะใบของต้นชะเอมเถาหรือชะเอมลูกหวานหรือหมากก้นติดหรือ32กลีบนะคะ ไม้พื้นบ้านโบราณผลมีรสหวาน ใช้ลวก ต้ม จิ้มน้ำพริกลาบ อร่อยมาก นะคะ เป็นหนึ่งในไม้ที่เรียกกันว่าชะเอม นะคะ ต้นนี้เป็นไม้สายพันธุ์ไทย ความหวานอยู่ที่ลูกนะคะ เขาก็จะเลื้อยไปเรื่อย ก็ต้องมี ส่วนใหญ่ก็ให้ขึ้นต้นไม้ หรือจะทำเป็นค้างให้เขาเกาะก็ได้ ค่ะหลังจากที่เราดูต้นแล้วนะคะ ทีนี้เราก็มาดูลูกกัน เวลาที่ลูกเขาอยู่บนต้น ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แต่พอดีทำหลุดมือ ก็เลยแยกออกจากกัน ก็เลยทำให้ต้นเนี้ยมีชื่อเรียกหลายชื่อมาก เรียกกันว่าหมากก้นติดก็ได้ 32 กลีบก็ได้ 32 กลีบก็คือดูจากลักษณะนี้ นะคะ ทีนี้เรามาดูคำบรรยายในตำรายา เลือกเอาฉบับโบราณนะคะ เพื่อที่จะได้ความถูกต้องที่สุด ถ้าเกี่ยวกับตำรายาหรือว่าลักษณะของสมุนไพรนะคะ ยิ่งเก่าเท่าไหร่ ยิ่งจะมีความถูกต้องแม่นยำ มาก นะคะ เราจะยึดตำราเก่าๆแบบเดียวกับ ตำราว่าน เพราะว่า เนื่องจากคนที่เขียนหรือคนที่รวบรวมความรู้ จะเข้าถึงกลุ่มของหมอพื้นบ้านหรือกลุ่มของผู้รู้เกี่ยวกับสมุนไพรโดยตรงอย่างหนึ่ง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันเป็นต้นทางก่อนที่จะลอกต่อๆกันมา เพราะฉะนั้นลอกต่อๆกันมาเนี่ยบางครั้งผิดต้นผิดตัว หรือมีการเสริมเติมแต่งเข้าไป นะคะ ก็อาจจะทำให้ผิดเพี้ยนได้ เพราะนั้นถ้าอันไหนไม่ว่าจะเป็นว่านหรือสมุนไพรถ้าเรามีตำราเก่าเราก็อยากจะยืนยันด้วยตำราเก่านะคะ ต้นเนี้ยในตำราเก่าไม้เทศเมืองไทยนะคะ พูดถึงเอาไว้ว่า จะเรียกต้นนี้ว่าเป็นชะเอมบ้าน ชะเอมบ้านเป็นไม้เถาเลื้อย พาดพันต้นไม้ใหญ่ เถาและใบคล้ายคลึงกับ ข้าวสาร เขาใช้คำว่าข้าวสาร ข้าวสารนะคะ หรือปัจจุบันเราเรียกว่าต้นขจรหรือต้นข้าวสารนะคะ ดอกออกเป็นพวงมีกลิ่นหอมมันๆ ต้นนี้ดอกออกเป็นพวงมีกลิ่นหอมมันๆเนาะ หอมมันๆจะหอมยังไง ผลเป็นรูป เขาใช้คำว่าอะไรผลเป็นรูปฟันเฟือง คล้ายกับรูปเจดีย์ หรือยาถ่ายพยาธิของจีนถ้าใครเคยทันยาถ่ายพยาธิของจีนที่เขาจะทำเป็นเหมือนกับก้อนน้ำหวานที่มีลักษณะแบบนี้ค่ะแล้วก็มีหลายๆสีเพื่อให้เด็กเคี้ยวกินเล่นเหมือนกับกินเป็นขนมแต่จริงเป็นยาถ่ายพยาธิน่ะไม่รู้ใครทันไหมเนาะต้องคนอายุรุ่น40กว่า50กว่า60กว่าถึงจะทันยาถ่ายพยาธิตัวนี้แต่เขาก็บรรยายเอาไว้เหมือนจริงๆนะคะยาถ่ายพยาธิตัวนั้นน่ะก็เหมือนกับลักษณะผลของอันนี้เลยเขาบอกว่าเหมือนกับยาถ่ายพยาธิของจีนที่เอาตูดมาชนกันให้ปลายแหลมออกสองข้าง เช่นลูกเถาเอ็นอ่อนคือลักษณะของลูกของต้นเถาเอ็นอ่อนก็จะเป็นแบบนี้หรือลูกยางน่องเครือลูกยางน่องเครือซึ่งเป็นไม้พิษ เถาเขาจะเป็นแบบนี้คือก้นชนกันแล้วก็ปลายออกสองข้างนะคะแล้วก็มีก้นชนกันแบบนี้ ผลโตประมาณ3เซนติเมตรยาว5เซนติเมตร คือจริงๆต้นลูกเนี่ยยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะคะเราเด็ดลูกที่พอเด็ดถึงเพราะลูกที่ใหญ่กว่านี้เขาจะอยู่ที่สูงมาก ผลอ่อนรับประทานเป็นผักจิ้มน้ำพริกเพราะมีรสหวานดีวะมาก มีปลูกกันตามสวนโดยการทำร้านไว้ให้ขึ้น เพื่อเก็บลูกขายเป็นสินค้า เมื่อก่อนนี้ใช้กินเป็นแสดงว่าใช้กินเป็นผักนะคะมีการปลูกกันมากตามเรือกสวนไร่นา แล้วก็เก็บลูกขายได้ ประโยชน์ทางยานะคะแพทย์ตามชนบทใช้รากเป็นยากัดเสมหะ และฝนหยอดตาแก้ตาเจ็บ ชื่อที่เรียกกันในประเทศไทย ชะเอมชะเอมสวน ชะเอมบ้าน นะคะ เราจะขอฟันธงข้อมูล ทั้งสรรพคุณและชื่อเรียกเอาแค่นี้เลย นะคะเพราะอะไรเพราะอาจจะมีการเรียกผิดต้นผิดตัวหรือว่าลอกสรรพคุณที่ผิด สลับกันไปสลับกันมาเพราะสมุนไพรตัวนี้มีชื่อเรียกซ้ำกันหลายชนิดมากทั้งในไทยและต่างประเทศนะคะในคลิปนี้จะพูดถึง ชะเอม ในประเทศไทยนะคะที่ปลูกกัน แล้วก็เรียกกันนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะจบไป1ต้นแล้วนะคะใบใหญ่เป็นเถาเลื้อยพัน ดอกเป็นกลีบกลีบลักษณะคล้ายเจดีย์แล้วก็หันก้นติดกันที่เรียกว่าชะเอมชะเอมสวนชะเอมบ้านค่ะ